สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด พรรคพลังประชารัฐแตกหัก หักหลังกันเอง กระแสโหวตคว่ำ พลังประชารัฐป่วน บีบนายกปรับครม.งานนี้พลังประชารัฐป่วนกระแสสั่งการโหวตคว่ำบีบนายกปรับครม.สามกระทรวง รายงานข่าวแจ้งว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกระแสข่าวแกนนำพรรคพลังประชารัฐบางคน พยายามเดินสายล็อบบี้สสให้โหวตคว่ำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์ปรับครม.โดยเฉพาะรัฐมนตรีในโควต้าพลังประชารัฐที่โดนยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประกอบด้วย นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่มีการล็อบบี้ สสพลังประชารัฐบางส่วน ไม่ให้ลงคะแนนไม่ไว้วางใจ นายชัยวุฒิ และนายสุชาติ แต่อาจจะทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เกิดความไม่พอใจได้ และกระแสดังกล่าวนายกไม่พอใจเป็นอย่างมาก แกนนำพรรคพลังประชารัฐบางคนพยายามเดินสายล็อบบี้สสในพรรค แต่อาจจะติดอยู่ที่พลเอกประวิตรจึงมีโอกาสสูงที่จะล็อบบี้คะแนนเสียงจากพรรคเล็ก โดยให้ลงมติไม่ไว้วางใจ หรืองดออกเสียงให้กับนายชัยวุฒิและนายสุชาติ เนื่องจากต้องการกดดันให้พลเอกประยุทธ์ปรับครม.นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวระบุว่าแกนนำสสพลังประชารัฐในกลุ่มสี่ชอเตรียมกดดันให้พลเอกประยุทธ์ปรับนางตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพ้นเก้าอี้รัฐมนตรีด้วย อ้างว่าไม่มีผลงานที่ชัดเจน และไม่สามารถดำเนินการตามนโยบายของนายกได้ ทั้งนี้กลุ่มสี่ชอมีความต้องการปรับครม.ใหม่ดังนี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แทนนายสุชาติ ขณะที่นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แทนนางตรีนุช ส่วนนายอภิรัตน์ รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส แทนนายชัยวุฒิ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม แกนนำของพรรคบางคนได้เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อหารือศึกซักฟอกและเพื่อรายงานความคืบหน้าการทำงานเรื่องต่างๆในช่วงที่ไม่มีการประชุมพรรค รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เพิ่งจบไปและความพร้อมก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ขณะเดียวกันยังมีรัฐมนตรีพรรคร่วมบางรายไม่มั่นใจกับกระแสโหวตคว่ำในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันจึงพยายามล็อบบี้สสฝ่ายค้านเพื่อโหวตสนับสนุนตัวเองป้องกันไว้ก่อน งานนี้รัฐบาลประยุทธ์ร้าวหนักพลังประชารัฐผวาภูมิใจไทยปมแก้รัฐธรรมนูญถึงศึกไม่ไว้วางใจ รัฐบาลยังมีศึกใหญ่อยู่สองยกที่จะต้องผ่านไปให้ได้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านความไม่เป็นเอกภาพของพรรครัฐบาลพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ฝั่งหนึ่งกับภูมิใจไทยอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีผลพวงมาจากการลงมติแก้รัฐธรรมนูญจะส่งผลต่อการลงมติไม่ไว้วางใจ ซึ่งอีกไม่กี่วันจะปิดสมัยประชุมสภาแต่รัฐบาลยังมีศึกใหญ่อยู่สองยกที่จะต้องผ่านไปให้ได้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของฝ่ายค้าน เริ่มจากการแก้รัฐธรรมนูญที่วันนี้ชัดเจนมากขึ้นเมื่อกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปไปกันคนละทางเพราะไม่มีการประชุมกันเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทางใครทางมันนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลกล่าวแบบไม่ค่อยง้อเมื่อถามถึงมติของวิปเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนื่องจากพรรคภูมิใจไทยประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าไม่เอาบัตรเลือกตั้งสองใบ แต่พรรคพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์นั้นยกมือโหวตหนุนบัตรเลือกตั้งสองใบ นั่นก็หมายความว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีความต้องการไม่ตรงกันแล้ว ที่ภูมิใจไทยมีท่าทีเช่นนี้ก็เพราะว่าหากใช้บัตรเลือกตั้งสองใบจะทำให้จำนวนสสของพรรคลดลงหรือมีบางคนจากบางพรรคถึงกับปรามาสว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคต่ำสิบ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคใหญ่จะได้เปรียบกับการใช้บัตรสองใบเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยก็จะได้ประโยชน์ด้วย ว่ากันว่าพรรคขนาดกลางและพรรคเล็กจะสูญพันธุ์จากการใช้กติกาดังกล่าวเลยทำให้พรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลและพรรคเล็กออกมาคัดค้านการแก้ไขดังกล่าว มันจึงสะเทือนถึงรัฐบาลไม่น้อย เพราะพรรคเล็กในกลุ่มของพรรคพลังท้องถิ่นไทย ที่สนับสนุนรัฐบาลอยู่ก็ได้รับผลกระทบจากกติกาใหม่นี้ด้วย อย่างไรก็ตามแกนนำพลังประชารัฐมั่นใจ ว่าการแก้ไขในวาระสามจะผ่านอย่างแน่นอน จากนั้นจะมีการพิจารณาญัตติไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านลำพัง ตัวรัฐมนตรีที่ถูกยื่นไม่ไว้วางใจครั้งนี้ครบทั้งสามพรรคไม่มีใคร ได้เปรียบเสียเปรียบที่คิดว่าคะแนนไว้วางใจจะไม่มีปัญหานั้นไม่น่าจะใช่ เพราะอย่าลืมว่าหากความหวาดระแวงและความไม่เป็นเอกภาพของพรรครัฐบาลนั้นมีผลพวงมาจากการลงมติแก้รัฐธรรมนูญจะส่งผลต่อการลงมติไม่ไว้วางใจ มันจึงกลายเป็นศึกสามเศร้าระหว่างภูมิใจไทยฝ่ายหนึ่งกับพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์อีกฝ่ายหนึ่ง จึงน่าจับตาเป็นอย่างยิ่งว่าคะแนนจะออกมาไม่เท่ากันและจะเพิ่มความระแวงและรอยร้าวให้กับพรรคร่วมรัฐบาลมากยิ่งขึ้นขณะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอฬาร ถิ่นบางเตียว อาจารย์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ม.บูรพาได้กล่าวถึงประเด็นปมบัตรเลือกตั้งสองใบว่าการแก้เรื่องระบบเลือกตั้งในภาวะวิกฤตตอนนี้ก็มีส่วนจริงต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้เป็นประเด็นที่เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่เป็นประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นการช่วงชิงความได้เปรียบทางการเลือกตั้งของพรรคการเมืองเท่านั้น แต่อาจเลี่ยงบาลีได้ว่าการเลือกตั้งแบบนี้จะเกิดประโยชน์กับประชาชนในระยะยาวทำให้ประชาชนเลือกตั้งได้ง่ายขึ้น แต่หลักโดยจริงๆ คือการช่วงชิงความได้เปรียบของสองพรรคใหญ่ที่หวังว่าตัวเองจะกลับมามีอำนาจทางการเมืองเช่นพรรคพลังประชารัฐที่แม้ว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลจะตกลงจากความล้มเหลวของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า แต่ในทางการเมืองแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคพลังประชารัฐมีการทำงานทางการเมืองอย่างเข้มข้นและกว้างขวางมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะการที่มีเลขาธิการพรรคอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองและคอนเนคชั่นเป็นอย่างดีก็จะอาศัยช่วงนี้ดูดดึงเครือข่ายทางการเมืองเตรียมความพร้อมในพื้นที่ ประชาชนอาจไม่ได้ชื่นชอบรัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ประชาชนไว้วางใจนักการเมืองในจังหวัดคิดว่าพรรคพลังประชารัฐมีความมั่นใจในตรงจุดนี้บัตรเลือกตั้งสองใบจะทำให้เขามีโอกาสได้กลับมามีเสียงข้างมากประกอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่แตะต้องสวเลยก็อาจทำให้พรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลได้โดยพึ่งพาพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์น้อยลง ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเองก็มีความมั่นใจในทำนองเดียวกัน เพราะเชื่อว่าสสในพื้นที่ของตัวเองทำงานเก่ง ดูแลประชาชนได้ รวมถึงกระแสคนแดนไกล อย่างคุณโทนี่ คุณทักษิณชินวัตร จะช่วยหนุนเสริมซึ่งอาจนำไปสู่ปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ พรรคใหญ่สองพรรคคงอยากให้เกิดปรากฏการณ์นี้ พูดง่ายๆว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ตอบโจทย์สองพรรคใหญ่ จึงไม่แปลกใจที่พรรคภูมิใจไทย ต้องออกมาบอกว่าจะไม่ลงมติ เนื่องจากดูแล้วเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองมากกว่าประโยชน์ของประชาชน หากมองในมุมของพรรคภูมิใจไทย ก็พอจะมีเหตุผล เพื่อไทยเองก็มีปัญหากับพรรคก้าวไกล ฝ่ายค้านด้วยกัน จึงมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เหมือนศัตรูของศัตรูคือมิตร คือพรรคพลังประชารัฐ ก็ไม่พอใจพรรคก้าวไกล ขณะเดียวกัน พรรคเพื่อไทยก็กินแหนงแคลงใจกับพรรคก้าวไกลมาตลอด ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ ศัตรูของศัตรูคือมิตร หาทางกำจัดก้าวไกล ออกจากการเมืองก่อน ส่วนการลงมติวาระสามดูจากวาระสองแล้ว วาระสามน่าจะผ่านไปได้ และเชื่อว่ารัฐบาลเอง ก็อยากกุมความได้เปรียบตรงนี้ไว้ก่อน รอสถานการณ์คลี่คลายแล้ว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจและคมชัดลึก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม